เอาละครับน้องชาย
ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับกับทีวีวันนี้ก็มาเล่นเกม
<laughs>
Minecraft กับเพื่อนเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับ Minecraft แป๊บหนึ่งเอ้ยจะตายแล้วก็อยู่กับ Minecraft mod ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ
ไดโนเสาร์ไม่รู้อะเออ
เออ ไดโนเสาร์แล้วกันนั่นแหละชื่อ mod
พาราโซนิก
อืมนั่นแหละครับอารนิกอาราเวลสักอย่าง ก็กลับมาก็ ห่างหายกันไปสักพักเลยนะครับเป้าหมายวันนี้คืออะไรไหนบอกหน่อย
ไป อะไรดีวะ ไปหามังกรนะหามังกรขี่
ใช่ครับ ก็จะไปหามังกรขี่ครับแต่ก็จะไปคือผมอยากได้สมุดพอพอดีเราทิ้งกันไปต้นเกมนะครับสมุด ก็อย่างแรกเลยเป้าหมายนี้อีกอย่างหนึงก็คือจะไปหาโมนาลิซาด้วยนะครับไม่ไม่ใช่โมนาเอ้ย
เออถูกแล้วโมนาลิซา
เมดูซ่า
เออเม เมนาลิซาไม่ใช่โมนาลิซา
โมนาลิซามันรูปถ่ายเปล่า
<laughs>
แล้วก็ไปกันเลยดีกว่าก็ขออนุญาตไปเจอกันก็น่าจะนั่นแหละครับ
ไม่ใช่อะ
ที่เดิมตั้งแต่ต้นเกมที่เราค้างคากันไว้ ก็อยู่ต้องตรงนู่นเลยนะครับโคตรไกล
โคตรไกลอ่ะ
แล้วตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีป้อมปราการผมก็น่าจะไปแวะเวียนสักหน่อยด้วยแล้วครับ
ต้อง
เอาว่าไปเจอกันที่โมนาลิซากันนี่มันนี่มังกรมังกรสู้กันนะครับมังกรสู้กันอยู่
เออ ถ่ายดิถ่าย โอเจ <laughs> เออ
โอ้ยยอดมังกรสู้กัน
เออมัน
ปรากฏการณ์ใหม่
มันลงน้ำมัน
ยิมมังกรสู้กันแสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าเราเราได้ฟรีหนึ่งตัวนะ
มันมังกรตีกันมั้ย เออแต่มันลงน้ำมาดิ เอ้ยมานี่ เออมานี่ ช่วยช่วยตัวไหนเดี๋ยว
นั่นดิ
เองเองว่าตัวไหนชนะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเหมือนเหมือนกันนะจะไปแทงตัวไหนอ่ะ เฮ้ยแวนดอลหล่น
มึงต่อย
นี่กันตัวตัวขวาชนะห้าห้าร้อยห้าร้อยบาทเลย
ตัวซ้ายเว้ยกูเชียร์ตัวซ้ายเว้ย
กี่บาทกี่บาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่มีฮานันไม่มีฮานัน ตัวซ้ายชัวร์ไอ้ยตัวขวาตัวขวาดู
ซ้ายซ้ายซ้ายชนะชัวร์
มันสลับกันมั่วน่ะ ตัวขวาลงน้ำน่ะ นี่ตัวซ้ายตายไว้ในแวนดอลมาหนึ่งนัด สองนัดด้วย
อืม มึงอย่าใช้แมนดอลดิแล้วก็ดุงมันจะจมแล้วศพมันจะจมน้ำเปล่าวะ
สปอร์ สปอร์ ไม่รู้อ่ะ
นอนกันนอนกันถ้ามันปล่อยมันตีมานอนกันนอนกันมืดแล้วไม่ชอบมืดมืดมองไม่เห็น
จม
ไปนอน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 
เออ เฮ้ยเฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไปนอนกัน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 
นอนไม่ได้ไฟไหม้ตัว
อะไรกูนอนรอแล้วกันไม่ไหวแล้ว เกาะไอ้ตรงเนี่ยแตกหมดแล้วนะ
เอ้ยมันขุดมา
เออช่างมันเถอะนอนนอนเถอะ
ไม่คือมันตายแล้วไงไอ้ตัวนั้นอ่ะ
น่าจะตายแล้วไม่รู้ตัวไหนตายอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ที่อย่างนี้เลยเหรอ
เออหลบดิเอา
เอา
โอ้ยเฮ้ยพี่เจน
เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเลือดมันน่าจะโรยอยู่อะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เฮ้ยงั้นเราเราก็เอาบวกกันดีกว่า สวย
โอ้แตก
โอ้โลแตก โอ้กูแตก อุ้ม โอ้แล้วมันโลอ่ะนัดเดียวก็ตายแล้วอ่ะนัดเดียวก็ตายแล้วทีเดียวก็ตายแล้วเว้ย เราวิ่งเอามีดไล่จ้วงมันเลยเพื่อน
โอ้ย ผมไม่ได้เอาน้ำมา
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยตาย
โหไม่ถึงว่ะอูตาย ไม่รอดว่ะ
โอ้ย
ไม่รอดตาย แต่แอร์เวลสี่ฉันแตกเลย
มันลอยน้ำอยู่นะ
แวนดอลหมดแล้วเหรอแวนดอลหมดแล้วเหรอ
หมดล่อ
แล้วไงอ่ะ
ยิงเม็ดเดียว
เราไงอ่ะ
วิ่งใส่นะ ไปดิไปแล้วมันยืนนิ่งๆแล้วไงจังหวะเนี้ย เรียบร้อยอะ
สวย
ถ้าได้ก็ดีได้ขี่มังกรอ่ะ
เออ เดี๋ยวมึงไปขุดเตียงเลยเดี๋ยวกูตอนนี้กูกูจัดการเอง ขี้ขวาทำไมกูมันไม่ไม่ไม่มันมันของกูมันไม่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 เลยเกิดขึ้นวะ อ๋อได้ได้ละ
มันต้อง
อ่า
มือเปล่าดิ ไม่ได้ขุดทอง
ของไม่ตกคงตกพื้นใช่ไหม
ไม่โห skeleton มาของหายากเลย
อ๋อ ไม่มีแล้วเนาะ ไปก็เดี๋ยวไปเจอพอดีนี่เป็นของรับประทานเราไปเจอกันที่เมนูซ่านะครับแล้วตอนนี้ก็มาเจอปราสาทนี่นะครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ขอไปดูสักหน่อย
ขุดทองกัน เจอ เจอสุสานด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยสปาว
คืออะไรวะ
สปาว skeleton
เออว่ะ
มีท็อตปะ ไม่มีท็อตอะ
เราเจออะไรไม่รู้นะไปดูดีกว่า
ปราสาทอะไรวะเนี่ย
ก็คือระหว่างเจอเมนูซ่านี่ผมก็แวะกันตึมเลยนะบอกเลยว่าคลิปนี้นี่
โอ้ย
อ๋อ
ไอ้นี่นี่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะโจรโจร ปราสาทโจรนะ
โว้
ว้าวอะไรอะ
ข้างล่างมีอะไรวะ
โหโคตรลึกอะ
โห เลาะ
แล้วเขาเอ้ยมันมีสวิตช์อะ
หืม
เฮ้ย เอ้า แล้วข้างล่างหน้าลงนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่มีไม่มีขวานโอ้โหไม่มีโล่เพื่อนบอกแล้วไม่มีโล่มันแย่อย่างเงี้ยแหละเพื่อนเอ้ย
ข้างบนเต็มเลย
ไม่มีโล่มันแย่อย่างเงี้ยแหละชิบหายแล้ว
โอ้ย
ตีกูทำไม
ไม่ได้ตี
ไม่ได้ตีอะไรอ่ะ
ไม่ได้ตีกดคลิกขวา
ก็นั่นน่ะ แล้วกูตายได้ไงน่ะ
คลิกขวามันตีคลิกขวามันตีตรงไหน
โอ้ยใช่เรื่องวะเนี่ย
อันนี้คืออะไร
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
ลงวะ น่าลงอยู่นะ
อ่ะลงเดียลงดิน้ำอยู่ไหนอ่ะ
ไป
คืออะไรวะ หูลึกแบบลึกจัดเลย
โอ้ย
อะไร
ตีพวก
หูมีอะไรวะแล้วกูไม่มีโล่เนี่ยที่ประเด็นอะ
หาครับดิหาครับ
อันนี้มีบันไดขึ้นอยู่
เนี่ยแหละ อ๋อบันไดขึ้น
อุ้ย
อ๋อมันมีน้ำอยู่แล้วเราจะวางน้ำไหมวะ
กูบอกไว้ตรงพื้นอืมทางทางตันอ่ะ โอ้มึงกูทางนี้ก่อน มันก็มีกล่องอะนะ
โอ้แย่แย่
เออแม่งแยกเลยแยกอ่ะโหอันนี้ก็แยกอีก
อันนี้ก็แยกตัน
อ่ะอันนี้ อันนี้ตันอันนี้ตัน
แยกแยก แยกตันด้วย
อันนี้ตันอันนี้ตัน โอ้แม่งมีแยกอีกโอ้ อันนี้แยกมาเป็นตันอ่ะอันนี้ตันกูปาดกูปาดปากตันปากอ่ะอันนี้ตันปะ
ตันตันตัน ปัก ปักดินปักดินไว้
อันนี้ก็ตันอันนี้ก็ปักอีกอ่ะ ปักไปเลย
ตัน ตันแล้วมันทะลุกันด้วยอะไรวะเนี่ย
หิวข้าวไม่มีอาหารวะขนมปังมา
ตัน ไม่ตันตันไม่ตันไม่ตัน
หมดแล้วมั้ง
ตัน
ข้างล่างนี้
ตัน
หมดแล้วคิดว่าเอ้ยกูได้ขวาน
ตันหมดเลยวะตันหมดเลยวะ
กูได้ขวานขวานบินเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ขวานโง่อะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ตัน
จริงไหม
มีของ มีน้ำมาจากไหนวะเนี่ย มีกล่องกากากอันหนึ่ง
ไปขึ้นดีกว่า ไม่มีอะไรละที่เหลือข้างบนละ
บนก็อีกเยอะเฮ้ยเจอแมงสาบน่าเกลียด อี
โอ้ทางขึ้นนี่โคตรสูงเลย
ขึ้นแหละ
โอเค โอ้ย
เฮ้ยเราแตก
ใช่ไง มีอาหารปะอาหารหมดอะ แต่กู
ไม่อะ
ไม่ไหวแล้วกูเวฟแม่งตรงนี้เลย อุ่นแม่งตรงนี้แหละ อ่าเนื้อไปเพื่อนกูอุ่นเนื้ออยู่อันนี้อะไร thank you thank you โอเค
ข้างบนเยอะต้องพีค พีคยิง
โอ้ย
ลบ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  ลบ
โอ้ยยิงกูเนี่ยมึง
เอา
มึงยิงกูเนี่ย พลิก
อย่าบังดิ
กูพลิกกูพลิกกูพลิก โอ้กูพลิกกูหลบหลบกู
เอา มาเนอะมาเนอะ
ยิงโดนกูไม่ได้ยิงโดนมาเลยเพื่อนเลย กดกดคลิกซ้ายก่อนกดกดคลิกขวาก่อนกดคลิกขวาก่อนเออมึงทำอะไรก็ทำมันแดกอะไรได้ทำอะไรได้หมดอะถ้ากดแล้วอะ พลิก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 กูพลิกกูพลิกกูพลิกโอ้โหหมดละมีแต่ตัวกากละ
เอ้า
เอาแล้วใครมันอะไรใส่กูเนี่ยกูจะตายเนี่ย โอ้โห แล้วดาบกูไปไหนเนี่ย โหดาบกูหายเหรอ
เฮ้ยได้ขวัญบินว่ะ
ใช่เหรอขวานบินเหรอ
เออฮันเชอร์ ครับไม่ได้เหรอะ เนี่ยเนี่ยเอาบังอีกแล้ว
โอ้ยมันโอ้โหแล้วอย่างเจ็บเลยไอ้เหี้ย
บังอีกแล้วกำลังจะลองของอะเฮ้ยเฮ้ย
กวนตีนอะ
เฮ้ยบอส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 
บอสเหรอ
บอสกากบอสกากไม่เป็นไร เดียไม่เจอบอสโหดอะ
ตายเอ้าแล้วกูตายแทนไอ้เหี้ยเอ้ยมาด่วนเลย
แต่มันก็ได้อยู่อะ แต่มันก็มันก็โหดอยู่นะ
แต่มันตายแล้ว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 มาชุบกูมาชุบกู
ไม่มีตัวเล็กก็ดิ
เออมึงก็ชุบไปเถอะมึงทำเหี้ยอะไรทำอะอยู่ใกล้กูก็พอนั่นแหละ
มันมัน โอ้ย
ไม่มาชุบกูก่อนชุบกูก่อน
ตี มันตีแรง
อีกนิดเดียวเอง
โอ้ย
โอ้อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีอยู่ จุบจุบเก็บมา นั่นแหละ
ได้ดินปืน
ที่นี่ก็น่าอยู่อยู่นะถ้าไม่พูดแล้วอะ
กลางป่ากลางเขา
แต่แคบแต่แคบไปหน่อยแต่แคบไปหน่อย
ขยายอ่ะ
หมดละ ไป อาหารกูเกือบลืม
อันนี้
ไป ลุยต่อ ก็เดี๋ยวเจอ
เฮ้ยได้ enchant ว่ะ
เจอโมนา
แอปเปิลเป็น enchant
ลิซาเหมือนเดิมแหละเออเลยกูอัดเลย
นี่มัน นี่มันดาร์กโซนี่มั้ย
ก็ตรงนี้นะครับเหมือนจะเจอโมนาลิซาอีกน่าจะเป็นโมนาลิซาอีกอันนะครับก็คือตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นะ
ดาร์กโซ
เอาเราอยู่ตรงไหนวะ อะไรอีกอะ อ๋อเรือแดงแล้วเจอเราอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยครับแล้วก็เหมือนเจอโมนาลิซาอีกอันนะครับแล้วก็รังมังกรหนึ่งอันแล้วก็เหมือนเจอเจ้าทะเลนะครับนั่นอะ เจ้าทะเลอะ โอ้เฉียด
เออ
มังกรสองตัว โอ้ my god
นี่มันดาร์กนี่มันไมค์คราฟหรือดาร์กโซนะ
แปลว่ามึงขุดขุดขุดวางเตียงกันเลยจังหวะเนี้ยไม่ใช่แล้ว เอาตรงนี้แหละถิ่นฐานเราเนี่ย จริงมังกรน้ำนี่เรามังกรน้ำเราขี่ได้นี่ใช่ไหมตัวข้างฝาเราอะเราไม่รู้มันต้องทำยังไงอะสมุดเรายังไม่ได้ไปเอาเลยแต่ยังไงเราก็ต้องกลับไปที่นั่นอยู่ดีเพราะเราต้องไปเอาสมุดปะ
เหมือนจะ อืมก็ได้
อืมก็ถือว่าตีโมนาลิซาสองตัวนี่ไงยังอยู่ได้
ถ้าวางถ้ามี มี waystone อ่ะก็ทำได้
มันดิ้นดิ้นเดี่ยวๆอยู่นะ
ไหนไหนอะ
ดิ้นเดี่ยวๆอยู่นะ
หัวบังอ่ะก้มหน่อยดิก้มหน่อยดิหัวบัง
อ่ะก้มก้มมา
<laughs> โอ้โห เห็นแต่ขี้ไคลเลย
โอ้โห พูดงี้พูดโอ้โหเราใกล้มาแล้วนะเราใกล้มาแล้วนะ
เออไอตัวนี้เนี่ย
โอ้ยดาบมันใหญ่อะเก็บไปดิ เกะกะเนี่ย
โอ้โห เอามันใหญ่อะ
มันกัดอะไรอยู่เนี่ยโอ้ย พี่ชาย
อุ้ย
สองตัว
ไอ้สองตัวก็ดีอะจะได้ชุดเกราะมังกรเต็มฟูลเลย
ยิงมันดิ
เรียกเลย <laughs> ยิงเรียกดิเฮ้ย
มาดิ
เมียว
โอ้กูขับไปก็ได้วะ
เมียวเมียวเมียว
<laughs> เมียวเมียวเดี๋ยวมันลงมันเรียกอย่างงี้ใช่เหรอเรื่องนี้อ่ะอ่ะเราไป
มานี่แล้ว เอ้ยมันตีกับ <laughs> มันตีกับไอ้นี่อยู่ไดโนเสาร์
กูไปเรียกเดี๋ยวไปเรียกถึงถิ่นเลยมา เรียกถึงถิ่นเลย
ตีกับไดโนเสาร์อยู่ นี่โดนแล้วเรียบร้อยมา
มึงไปไหนอ่ะ
โอ้ย โอ้โห ดูมันพังบล็อกดิอย่างกับตัดผม
โอ้โห
<laughs> skin fade อะ
ไปไหนอ่ะ
<laughs> fade ข้างหายมาเลยอะ ตีไม่โดนเนี่ยเอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ตีมันดีร้อยอยู่เนี่ย
โอ้มึง โดดอะไรเนี่ยตีไม่โดนเนี่ย
<laughs> โอ้ดูมันไถ่บล็อกเลย
ตี
เฟดข้างหายหมดเลย
ตีไม่โดนเนี่ยเฮ้ยมันอยู่นิ่งๆเป็นเปล่าวะ
<laughs> มันเป็นออทิสติกว่ะ
เอออยู่นิ่งๆดี
เองต้อง
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเฮ้ยก็ไม่โอ้โหกระจอกนี่หว่า
นี่อะโดนแล้ว ได้ได้อันนี้ปะ
ได้อะไร
หนังอะหนังมันอะ
ได้แล้วหนังกับเขี้ยวมา
เออนั่นแหละเอาเอาไปเอาไปทำอันนี้ได้
เดี๋ยวเราก็ไป
ดาบดาบมังกรดาบมังกรเอ้ยรอด้วยรอด้วย
เราไปไส้อีกตัวเลยดีกว่า
ว่ะโอ้ยตรงนี้โอ้โห ตรงนี้นึกว่าเนี่ยพวกแบบเกมอะไรวะมันหันอะ
เฮ้ยไอ้ชี้ตัวใหญ่จังอะตัวเนี้ย
ไอ้ยตัวแม่เปล่า
ตัวเบลอเลย
มันจะมีตัวใหญ่ตัวเล็กอะ
โอ้ตัวนี้ตัวเบลอเลยตัวใหญ่แบบ อึ้งอะอึ้งอะ
ตัวตัวแม่มันจะมีไข่มั้งถ้าจำไม่ผิดอะ
แล้วไข่มันทำเหี้ยได้อะ
ก็มังกรอะแบบมังกร
โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากแต่มันเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
เอ้าเมื่อไหร่มันจะตายอะ จะตายจะตายละ ตัวใหญ่อะใหญ่แบบใหญ่เลยอะ โอ้ตีง่ายมังกรเยอะเลยเจ้าทะเลน่ะ
อืม
เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย ใกล้ตายแล้วอีกทีเดียวน่าน่าดองละ
ได้ตัวแม่อะ
โอ้ตัวใหญ่แบบใหญ่มาก นึกว่าอะไรอ้า
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
โอ้ย
มันจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมึงต้องเอามาให้ได้นะเว้ย
เอาอะไรอะโดนมันเอาเนี่ย
<laughs> มึงตายแล้วเหรอ
เออดิ
โอ้ยมันเลือดเหลือสิบแปดอะ เลือดมันตัวใหญ่มากเลยอะโอ้โหอะไรวะ ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วยังไกล มันโลวะไอ้ที่นี่มันโลวะ มันต้องโลดิ
ไม่รู้อ่ะ
เออมันโอ้โหเฮียมันเต็มแล้วอะมันฟูแล้วอะ
ไอ้อย่าโดดดิ ใช่เหรอ
เออ เออเฮียมันกลับมาฟูแล้วอะ ชุบชุบ
โอ้ยมันตีโล่
ชุบกูชุบกูชุบกู
โอ้ยมันตีโอ้ยมันตีเว้ย มันดิ้นมันดิ้นเป็นหนอนเลยอะ <laughs> มันดิ้นเป็นหนอนเลยอะ แต่มันอยู่บนบกไว้ได้นานเว้ยเท่านั้น หรือเปล่าวะ โอ้ยพันลูโล
มันไปละ
กันด้วยดิกันด้วยดิเดี๋ยวโดน นั่นไง ก็บอกเลยว่ากันด้วย โอ้ย อะไรเนี่ย มันมองไม่เห็นนะมัน ray tracing อ่ะ มันสะท้อนอ่ะ น้ำสมจริงอ่ะ น่ะเดี๋ยวหนีดิหนีดิเอ้ยขึ้นฝั่งดิเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
โดน หนีก่อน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 
ฝั่งนั้นฝั่งฝั่งไม่ต้องหนีขึ้นฝั่งเลย
เอาแบบเอาแบบเอาแบบให้มันเดี๋ยวมังกรมันจะตามเราไง มัน มันได้อยู่ โตนอยู่ไหนอะ เอามึงไปไหนของมึงเนี่ยกูบอกให้นั่งเร็วกูก็ไม่นั่งเนี่ยนะดื้อจริงๆเลยน่ะ มาวะ
โคตรสูง
โอ้ย
โอ้ย
หืม
อื้อหือ โอ้โหมันเลื้อยเป็นงูเลยเหรอ
หืม หืมไอ้เหี้ย
มัน คนหรืองูวะ เอ้ยไม่ใช่คนดิมัน
<laughs>
มันเป็น มันสัตว์น้ำไม่ใช่เหรอ
เออเจ้าทะเลอะ
ไม่จะตายแล้วน่ะ นี่โดนหนักๆเลยเฮ้ยมันลงน้ำอ่ะ
เอาหนีเอา
อ๋อ ไปไหนอะกระโดดหลบเนี้ยหลบเนี้ยโอ้โหตีกระเด็น เฮ้ยขึ้นมาแล้วเว้ย
ทำไมกูตีไม่โดนวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เออ เออ ต้องตีตรงกลางตัวมันอะถึงจะตีโดนอะ เอาจริงนะให้ตีหมดเลยได้ก็ดีนะไอ้เหี้ยถ้าแบบทุกตีตีตรงไหนก็ได้ก็โดนอะ เอามัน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 
ตัวอะไรวะเนี่ย
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยคิงคอง
ฮะ
เอาอย่าบังดิ
มึงอะสวย
เออเรียบร้อย พี่มานี่ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
มังกรโอ้โหสี่ตัวเหรอที่ตอนนี้เราเจออะ
เฮ้ยว้าว
ตัวอะไรอะ
มา
โดโด้เหรอ
ตัวละ อีมู สี่ตัว
อืมอะไรมันไม่ลงมา
มันกลัวฝนเปล่าวะเออน่าจะจริงอะ
มัน เออ
นี่ก็ยิงเพลินดิ
<laughs> เมื่อไหร่ตาย อ่าเมื่อไหร่ตายอ่า ตายกี่โมงทีเนี้ยอ่า เออ แล้วฝนตกไม่ไม่ใช่ฟ้ามันต้องผ่าดีเหรอวะ
<laughs>
ไปไหนอ่ะ เอ้าเฮียอะไรใครยิงกูเนี่ย
ใครยิงอ่ะ <laughs> ลูกธนูมันตกเปล่า ลูกธนูมันชอบตกเลย หนึ่งในล้านนะลูกธนูตกใส่หัว
ไปไหนอ่ะแล้วมันไปไหนอ่ะ
หรือว่ากลยุทธ์มันวะให้กลยุทธ์มันวะแบบให้เรายิงขึ้นฟ้าไม่โดนไม่โดนแล้วก็ตกใส่หัวเราตายอะ
ไม่น่า
<laughs> ถ้ามันคิดได้มังกรฉลาดอะ ว้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีมาดิตีมาดิ ตายตายมา รูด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 อ๋อ
อีมู ในแมปอะ
แล้วเราจะตีเหรอ
save ดิ save ดิ
save ไปแล้ว หรือเปล่า
save
เตียงอะนะเอาไว้ไหนอะวางไว้ไหน
สองนี่แหละ
ไปแล้วก็ตีมิวซ่ากันถึงเวลาสักที
พัซเซิลพัซเซิล
หึ
ไปถอดเกราะก่อนมันนึง
โอ้ย
โอ้ยขึ้นมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมีคนโดนเตะเว้ย ไหนวะ
ห้ามมองหน้ามันใช่ไหม
เออ
ถอดเกราะเลยเหรอ ต้องกูกูต้องถอดได้ปะ
ถอดดิ แล้วแต่ ถ้าไม่อยากเกาะพังก็ถอด
โอเค โอ้ยโอ้ย เป็นหินเลยกู
ใช้สมองเว้ย
ไหนลบยังไงวะ
ใช้สมอง
ลบ ลบในแมปลบยังไงวะ
คือเรามีสมองเราก็ต้องมีไว้ใช้เว้ย
อ๋อดี
เราลิงชิมแปนซี นี่
อ๋อดีโอเค
เราต้องใช้สมองในการตีโอ้ยอย่ามองหน้าเว้ยเขินนะเว้ยอย่ามองหน้า <laughs> นี่ไอ้เอื้อขังได้แล้วเว้ย
แป๊บนึงคือกูอืดมากๆตอนนี้
ตีดิตีดิ
น่าแม่งมองหน้ากูไอ้สัส
เอ้ ยมันมาได้ไงอ๋อเบอร์ไต
มองหน้ากูมันมองหน้ากู
ขับเลยวะ ตลกเหรอวะฮะ
เออ
ฮะ
ก็สำเร็จละ
ได้เลยวะ
ได้แหละ
ไม่รู้อะ เออมันมีเลือดเหรอ
อ้าว
มันรีไปแล้ว เอาไอหินนี่เอาไว้ทำอะไรอะ ทุบได้ป่าวะ
เรามีเดี๋ยวเรามีอีกที่อ่ะเราต้องไม่เอาเรื่องปะ
อยากรู้อ่ะ
เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปที่เท่านี้ก่อนนะครับก็คือสำหรับ Minecraft นี่ก็ไม่ได้ปิดคลิปมานานแล้วนะนี่ก็คงเป็น เอ่อ part part ที่ไม่รู้ part แรกหรือ part ที่สองที่เราไปปิดคลิปก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็เพื่อนของผมถูกไหม
นะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I am Steve let's go.